สวัสดีค่ะ เที่ยวท่องกับต๋องนานาดมาแล้วนะคะ วันนี้ไปชมหมู่บ้านซามูไรกับนั่งรถไฟ Smile Rail ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ภูเขาอิวาเตะสวยมาก บรรยากาศเหมือนยุโรปไหมคะ แดดใสแต่อากาศเย็นมากค่ะ
แม่แม่เขาถ่ายรูปกันนะคะ แม่แม่
สวัสดีค่ะ
ไหนไหนไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
ว่าจะไปไหนคะ
เดี๋ยวจะไปเอ่อนั่งรถไฟสมายเรลค่ะ
อ๋อ เราไปนั่นก่อน อะไรนะคาโคโนดาเตะก่อน
ไปทำเอ่อ
แล้วก็ถึงจะไปนั่งรถไฟวันนี้
ไปงานไปงาน festival อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ ไปงานสงกรานต์อ่าตื่นเต้นไหมคะ จะไปงานสงกรานต์วันนี้เทพี
โอ้โห
วันนี้เทพี
เจพีสงกรานต์
เทพีสงกรานต์
เจเจพีสงกรานต์ก็ใกล้จะลงลงแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ยังสวยอยู่เลยค่ะ ยังเด็กอยู่เลยค่ะ
ยังเด็กเลยด้วยค่ะจำอายุได้แค่นั้น
ไหนดูสิ
นอกนั้นลืมหมด
ดูดูสิหนูใส่เสื้อสงกรานต์นี่ใส่เสื้อกันหนาว
อืม
เข้ากันไหมเนี่ยอะ
นี่นะคะ
เอ๊ะบายบายอ่าลุงวนมาอีกรอบนึงวนลุงลุงวนมาอีกรอบนึง
เช้านี้มาร่วมงานการท่องเที่ยวเมืองฮาชิมันไตค่ะ บอกว่าเห็นไหมเห็นไหมภูเขาอิวาเตะก็มาร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยด้วยนะ
ไปไหนกันเนี่
มาแล้วดีมากเลยนะ
ย
มาเที่ยวสงกรานต์ค่ะ ชอบแดด
มาเที่ยวสงกรานต์ที่ญี่ปุ่นค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะไม่เห็นเสื้อนะคะ
เอ๊ะมนมน
เที่ยวสงกรานต์ค่ะ
อ่า
คุณทางไหนอ่ะ
ไปโน่นไปโน่นไปโน่น
อ่า
เร็ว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 ้
เย
เร็ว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 
เชื่อฟังมากเลย
เร็ว
วันนี้ปฏิบัติด้วย เดี๋ยวไม่ได้ค่าตัว
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบ
เอ๊
ทั้งไทยและญี่ปุ่นถ่ายรูปร่วมกัน สีสันสดใสมากเลยค่ะ
よろしくお願いします。
จะประกาศเปิดงานนะคะว่านี่เป็นวันแรกเลยของเทศกาล Teen Voice Project นะคะ
เป็นน้องๆนักเรียนจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ โชว์ประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ค่ะ
僕が地元でこうなんだ楽しいことをしたい。
で、左を向いちょんちょん。で、前前前でちょんちょんちょん。で、右左前前前で左でちょんちょんちょん、右左前前前でちょんちょんちょん、もう前前前で右でちょんちょんちょん。
ระหว่างทางเจอซากุระสีชมพูสวยมาก ขอโชเฟอร์ถ่ายรูปแป๊บนึงค่ะ นั่งทานเบนโตะมื้อกลางวันบนรถค่ะ มองเห็นซากุระเป็นทิวแถวเรียงยาวตามแม่น้ำ ถึงแล้วค่ะ หมู่บ้านซามูไรคาคุโนะดาเตะ จังหวัดอากิตะ ไปชมกันเลยนะคะ ซากุระเมื่อเจอแรงลมร่วงไปเยอะเลยค่ะ แต่ก็คงความสวยให้เราได้ชมกันต่อค่ะ กลีบบางๆ ต้านแรงลมได้อีกกี่วันนะ ลมแรงจนผมกระเจิงเลยค่ะ เป็นซากุระที่ขึ้นอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ถ้าเดินไหวก็ไปต่อถึงสะพานด้านหน้านู่นเลยนะคะ เรามาถึงถนนในหมู่บ้านซามูไรคาคุโนะดาเตะแล้วนะคะ ถือเป็นหนึ่งในสถานที่นับพันของญี่ปุ่นที่ถูกอนุรักษ์ไว้ค่ะ นักท่องเที่ยวก็จะได้มาสัมผัสเสน่ห์เฉพาะตัวของหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะ ภายในหมู่บ้านส่วนใหญ่จะเจอซากุระพันย้อยนะคะ มาเดินชมพร้อมกันเลยค่ะ ถึงจะผ่านมานานแค่ไหน หมู่บ้านซามูไรคาคุโนะดาเตะก็ยังคงถูกบำรุงรักษาเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่นเอง และชาวต่างชาติเช่นเรา เดินชมถ่ายรูปซากุระกันใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวเดินสบายกันเลยนะคะ มีรถลากด้วยค่ะ ย่านนี้ในอดีตเคยเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าซามูไร แม้ในปัจจุบันจะไม่มีซามูไรหลงเหลืออยู่ แต่ยังคงกลิ่นอายประวัติศาสตร์ไว้ และอนุรักษ์บ้านซามูไรโบราณไว้หลายหลัง ในบางหลังก็มีเชื้อสายซามูไรหลงเหลืออยู่นะคะ ไปชมซากุระกันต่อนะคะ ขากลับจะไปยังริมฝั่งแม่น้ำเหมือนเดิมนะคะ เดินผ่านซุ้มขายอาหารค่ะ ในช่วงที่ซากุระบาน ชาวญี่ปุ่นมีการฉลองดื่มกินอย่างมีความสุข ใกล้กับต้นซากุระนั่นแหละค่ะ หลังจากที่ได้มองผ่านเลนส์แล้ว ได้มานั่งเล่นบริเวณใต้ต้นซากุระจริงๆสักที วันนี้ลมแรงมากค่ะ ฟังเสียงลมนะคะ
ถือไม้ต่อยมะม่วงอันนั้นก็เดินเรื่อย
สะดวกนะ
ถือไม้ต่อยมะม่วงอันนั้นก็เดินเรื่อยเปื่อย
ใช่เดินบ่นคนเดียว
ถ่ายไป พูดไป ตามวิถียูทูบเบอร์นั่นแหละค่ะ อุโมงค์ซากุระแห่งนี้ หากมาตรงช่วงที่บาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะสวยมากๆเลยค่ะ แต่ละปีขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ปีนี้ซากุระที่ญี่ปุ่นบานคลาดเคลื่อนจากเวลาปกติหลายพื้นที่เลยค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พี่ต่องเคยมาที่นี่ เจอซากุระบานเต็มร้อยพอดีค่ะ บ่ายนี้จะมาขึ้นรถไฟ Smile Rail นะคะ ที่สถานีคาคุโนะดาเตะค่ะ เป็นสถานีท้องถิ่นเล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ เราจะไปนั่งรถไฟสายอากิตะไนริคุกันนะคะ ถ้ามาช่วงฤดูหนาว เจอบรรยากาศแบบนี้โรแมนติกสุดๆเลยค่ะ ขบวนนี้เลยนะคะ
ไปก็จะเจอแบบนี้นะคะ โอ้โห หล่อซะไม่เมีย
รถไฟสายอากิตะไนริคุ เป็นเส้นทางรถไฟแห่งรอยยิ้ม โดยเราจะได้ชมธรรมชาติผ่านหน้าต่างรถไฟกันนะคะ ได้เพลิดเพลินกับธรรมชาติของท้องถิ่นที่สวยงามราวกับภาพวาดเลยค่ะ ได้ชาร์จพลังรอยยิ้มให้กับตัวเอง รถไฟสายนี้จึงมีชื่อเล่นว่า Smile Rail หรือรถไฟแห่งรอยยิ้มนั่นเองค่ะ มองจากช่องหน้าต่างบานใหญ่นี้ เราจะเพลิดเพลินกับกิจกรรมของท้องถิ่น และภาพผืนนาของชาวบ้าน ซึ่งแต่ละฤดูกาลก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ มาในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็จะเจอซากุระตามทางหรือตามสถานีรถไฟค่ะ ถ้ามองไกลๆทางด้านซ้ายมือ จะเห็นซากุระขึ้นตามบ้านเรือนด้วยนะคะ
สถานีปลายทางค่ะ ลงแล้วค่ะ
โชคดีนะคะโชคดีนะคะทุกค
จ้า
นเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
あ、お疲れ様です。はい、あのー、はいครับผมสถานีคามิฮิโนคิไน
คามิฮิโนคิไนเออ
อ่าชื่อเขา
แล้วเราก็จะไปขึ้นรถบัส
ชื่อคล้ายๆกับเป็นเป็นชื่อเมือง
อืม
สนใจมาร่วมทริปได้นะคะ คืนนี้พักที่โจโดงาฮามะค่ะ ตัวอย่าง อี พี สี่ ถัดไปค่ะ
ครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวว่าจะมาพาไปชมทะเลนะคะ
ไปครับ
が太平洋の大海原となります。
เราอยู่ที่สวนสาธารณะคิตาคามินะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี สี่ นะคะ สวัสดีค่ะ